นะคะเรียนเชิญนะคะคุณฐานะคุณพรทิพย์คุณเบิ้ลและคุณโจอี้จ้า เรียนเชิญนะคะพี่สื่อมวลชนค่ะวันนี้ได้ กระเป๋าที่เราแจกกับการมาร่วมงานในวันนี้สามารถส่งมาชิงโชคได้นะเพราะว่าวันนี้นะคะเรามีทั้งตัวหมายเลขที่คุณได้ lucky draw ด้วยนะคะแล้วก็มีชิงโชคหลังงานได้ด้วยนะจ๊ะอย่างที่บอกค่ะว่าแจกกันจริงๆนะคะ ช่วงนี้เดี๋ยวทิ้งช่วงสักครู่หนึ่งให้พี่สื่อมวลชนสามารถเก็บภาพเลยนะคะสำหรับพรีเซนเตอร์ทั้งสองท่านค่ะกับคุณฐานันและก็คุณพรทิพย์นะคะ ความพิเศษของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะจ๊ะเดี๋ยวเราจะมีคอนเสิร์ตของทั้งสองท่านด้วยเป็นมินิคอนเสิร์ตน่ารักน่ารักแล้วก็ช่วงท้ายเราจะมาลุ้นรางวัล lucky draw กันอยากให้ทุกท่านอยู่กับเราจนจบงานเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะ group shot กันก่อนนะคะ ซึ่งเราจะมีหลักๆสาม group shot นะคะที่พี่สื่อมวลชนช่วงนี้เราจะทิ้งช่วงให้ท่านได้เก็บภาพให้ครบทุกคนเลยนะคะแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยเนาะแคมเปญดีๆแบบนี้นะคะเขาเรียกว่า อร่อยด้วยโชคดีด้วยนะคะ การทานขนมคือการลงทุนชนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าคุณ ลุ้นทองเลยนะคะเราแจกกันสิบบาทนะคะ มีรถ เอ็ม จี ค่ะ เอ็ม จี ไฟว์ Pro นะคะ มีแจกน้องมินเนี่ยนนะคะมินเนี่ยน X น้องมอลลี่ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มี iPad นะคะ สองร้อยห้าสิบหก จี บี หกสิบห้า เครื่องเลยทีเดียวนะคะ พร้อมเคสลิขสิทธิ์จากมินเนี่ยนอีกด้วยนะคะ มูลค่าก็เยอะแล้วนะคะการหายาก เยอะยิ่งกว่าค่ะตอนนี้เรากว้านหมดแล้วนะคะใครอยากเป็นเจ้าของน้องมินเนี่ยน X Molly ก็ส่งชิงโชคได้เลยอ่ะตอนนี้เป็นภาพเคลื่อนไหวนะคะ ทักทายบ๊ายบายได้ค่ะ น้องมินเนี่ยน น้องมินเนี่ยนน้องมอลลี่ทักทายได้นะคะ อ่ะช่วงนี้เดี๋ยวเก็บภาพแบบว่าสักครู่หนึ่งเลยนะคะพี่สื่อมวลชนคะสำหรับเจ้าตัวหมายเลขที่คุณได้จากการลงทะเบียนเข้าร่วมงานในวันนี้เนาะที่เป็นหมายเลขแบบว่าให้หยิบขึ้นมาติดตัวเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ random เลขนี้นั่นแหละค่ะถ้าคุณโชคดีงานจะสามารถนำเลขนี้นะคะมารับของรางวัลได้เลยนะจ๊ะแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราจะมีแจกบัตรสตาร์บัคนะคะแล้วก็มีเจ้าตัวน้องมอลลี่ X Minion นะคะ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่คุณเบิร์ตถืออยู่เราแจกจริงๆนะคะแล้วก็มีทองคำครึ่งสลึงมาแจกกันด้วยนี่เห็นไหมฟันโอกับทิลลี่เขาแจกจริงนะคะ แจกจริงค่ะแจกให้พี่สื่อมวลชนกันเลยนะคะวันนี้ค่ะโดยรวมมาหลายรางวัลเลยค่ะ อีกหนึ่งกล้องนะคะทุกคนค่ะมองกล้องกลางนะคะ เป็น quarter ที่หนึ่งนะคะ แต่ว่าจัดหนักจัดเต็มค่ะทุ่มงบกว่า ห้าสิบ ล้านเลยนะคะ เพื่อที่จะครองใจผู้บริโภคค่ะ นอกจากความอร่อยคุณภาพแล้วยังใส่ใจในเรื่องของรักโลกด้วยนะคะ Innovation อาร์ แอนด์ ดี ของเราก็จัดเต็มค่ะ มี หก โรงงานในประเทศไทยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยว่าเราเต็มที่มากในเส้นทางของบิสกิตนะคะ candy เค้กขนมขบเคี้ยวนะคะ จัดเต็มจริงๆค่ะ แล้วก็ในเรื่องของ collaboration นะคะที่จะมีในอนาคตด้วยนะคะฝากพี่ๆสื่อมวลชนติดตามด้วยนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ อยากจริงๆ ง่ายที่สุดอยากให้เธอสแกน คิว อาร์ code add ไลน์ไว้เลยนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นแคมเปญดีๆ หรือว่าในเรื่องของสินค้าใหม่ๆ การ collab ซึ่งเป็น limited edition บางชนิดเนี่ย อย่างเช่น Fun O X Minion เนี่ย ก็จำหน่ายเฉพาะช่วงแคมเปญนี้ด้วยนะคะ ไม่อยากให้พลาดค่ะ ก็